สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วครับ ป้อเลี้ยงเจมส์ จากบริษัทคุ้ม Property Developer ครับ วันนี้ผมจะปามาดูตี้ดินกู่แดง สารภี เฮามาดูกั๋นว่าตี้ดินแปลงนี้มีอะหยังดีพ่อง ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกั๋นเลยครับ ตี้ดินกู่แดงสารภีครับ เฮามีทั้งแปลงเงินสดแล้วก็แปลงเงินผ่อน ซึ่งแปลงเงินผ่อนตอนนี้เหลือแค่ 2 แปลงเท่านั้น โดยมีเนื้อที่เริ่มต้นตี้ 116 ตารางวา ราคา 696,000 บาท บอกเลยราคานี้คุ้มๆ ครับ เพราะผ่อน 4 ปี๋ ดอกเบี้ย 0% ผ่อนกับโครงการโดยตรงครับ แล้วก็ตี้ดินเงินสดเฮาเหลือแค่ 10 แปลงสุดท้ายเท่านั้น โดยเริ่มต้นตี้เนื้อที่ 65 ตารางวา 455,000 บาท ราคานี้โฉนดพร้อมโอนครับ ภายในโครงการกู่แดงครับ เฮามีถนนคอนกรีต 8 เมตร เรียบร้อยครับ ภายในโครงการมีท่อระบายน้ำเรียบร้อยครับ ไฟฟ้าภายในโครงการพร้อมใช้ครับ ประปาภายในโครงการครับ กระจายน้ำอย่างทั่วถึงแน่นอน บ่ต้องกั๋วเหงาครับ เฮามีเปื้อนบ้านสร้างบ้านพร้อมอยู่ ล้อมรั้วแล้วก็ถมดินนะฮะ เป๋นตี้เรียบร้อย ฉะนั้นแล้วสะดวกสบายเพียบพร้อมครับ ตี้ดินทุกแปลงภายในโครงการกู่แดงครับ พร้อมค่าโอนกรรมสิทธิ์ครับ เป๋นใดพ่องครับ ตี้ดินกู่แดงสารภี ลูกค้าท่านใดตี้สนใจ๋ตี้ดิน บ่ว่าจะเป๋นเงินสด หรือว่าเงินผ่อน โอกาสทองของท่านมาถึงแล้ว พร้อมสาธารณูปโภค แล้วก็พื้นที่แบบจุกๆ แบบนี้ เหลือบ่นักแล้วนะครับ ในพื้นที่ของสารภีนี้ ในกู่แดงนะ สนใจติดต่อผ่านเบอร์โทรของป้อเลี้ยงเจมส์ด้านล่างได้เลย หรือติดตามผ่านทางเพจของบริษัทคุ้ม Property Developer ได้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ป้อเลี้ยงเจมส์ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ